กลิ่นเผาฟางกลางทุ่งชวนคิดถึง นั่งรำพึงปลาเผาเกลือเนื้อหอมหวาน อยากกลับซบอุ่นไอดินให้ชื่นบาน เล่นลำธารใสไหลเย็นกลางบ้านไพร สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพรในเรื่องนั่งห้างโป่งดินดำตอนที่ 4 หมอกได้พากลุ่มของเสี่ยธงลงมาถึงห้วยน้ำดก ซึ่งก็เป็นเวลาเย็นแล้ว หมอก เดี๋ยววางสัมภาระไว้ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมไปหาฟืนก่อน จุก ข้าไปด้วยจะได้ช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วๆ บรรยากาศป่าดงดิบถึงจะยังไม่มืด แต่อากาศก็เย็นพอสมควร จึงจำเป็นต้องหาฟืนมากองไว้เยอะๆ เพื่อใช้คลายหนาวในค่ำคืนนี้ เมื่อเตรียมฟืนและก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว จุกก็ได้นำหม้อสนามมาหุงข้าวสวย ส่วนดันก็จัดการกางเต็นท์ให้เสี่ยธงกับคุณกวี หมอก ได้เดินลงไปยังบริเวณลำห้วย มองซ้ายแลขวา สอดสายสายตาหาพืชชนิดหนึ่ง และก็หาได้อยู่สักครู่หนึ่ง ก็ได้เจอเข้าแล้ว แล้วจึงเดินเข้าไปตัด เมื่อได้ของที่ต้องการแล้ว จึงเดินกลับมายังปางพัก กวี นั่นอะไรนะหมอก นายไปเอาอะไรมา แล้วเอามาทำอะไร หมอก อ๋อ อันนี้เป็นสะค้านเนื้อครับ เป็นเครื่องเทศในป่า มีรสชาติเผ็ดร้อน และกลิ่นหอมครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแกงใส่เนื้อหมูป่าแห้งที่เราเอามาด้วย ทำคล้ายๆแกงเลียงนะครับ แต่ใช้ไม้ไผ่ซางเป็นหม้อแทน น้ำไม้ไผ่ซาง เวลามันออก เวลาโดนความร้อน มันจะหอมมากๆครับ กวี อ๋อ ได้เลย ฉันจะรอชิมแล้วกัน จุก ดัน หมอก ต่างช่วยกันหุงหาอาหาร ส่วนเสี่ยธงกับกวี ก็ได้นั่งคุยกันถึงสภาพป่า ทุกคนมีความสุขกับการเดินไพรในครั้งนี้ โดยจุดประสงค์ของเสี่ยธงนั้น ก็คือกวางป่าเขางามๆ ตัวเขื่องๆนั่นเอง หมอกได้ทำการตัดไม้ไผ่ซางเล่มใหญ่ มาปล้องหนึ่ง ใส่น้ำลงไป ใส่เครื่องปรุง พวกข่า ตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งกะปิเกลือชูรส และจึงหั่นสะค้านลงไป เมื่อน้ำเดือด ก็ได้เอาเนื้อหมูป่าแห้งใส่ลงไป เมื่อเนื้อแห้งนั้นโดนน้ำร้อนก็เกิดพองตัว เปื่อยยุ่ย ซึมเข้ากับน้ำแกงเข้าไป เมื่อได้ที่แล้ว หมอกจึงเทใส่ชามไม้ไผ่ที่ตนทำขึ้นมาก่อน แล้วจึงปรุงเครื่องเพิ่มเติม และตักแบ่งไปถวายเจ้าป่าเจ้าเขา และทำการบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาว่าพวกตนได้มาหากินขอสัตว์ขอสิ่ง ตัวที่เกเรไม่เชื่อฟังมาเป็นอาหาร เมื่อถวายและบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว จึงนำเอาต้มเนื้อแห้งแบบป่าๆไปส่งให้เสี่ยธงกับกวี เมื่อเสี่ยธงกับกวีได้ตักชิมแล้ว ก็ต้องติดใจ เพราะความเหนื่อยล้าในการเดินทาง ทำให้กินอะไรก็ต้องอร่อยไปหมด ถึงแม้ว่าการปรุงอาหารอาจไม่ดีถ้าอยู่บ้านก็ตาม เสี่ยธงเมื่อรับรสถึงน้ำแกงที่ซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็อดใจไม่ไหว จึงล้วงเอาเหล้ารีเจนซี่ที่กรอกเปลี่ยนขวดเป็นขวดพลาสติกออกมา กระดกกับกวีสองอาหลาน กินข้าวเย็นเพื่อเติมพลังงานกันให้กับตนเองกันไปแล้ว เสี่ยธง ก็เรียกหมอกมาคุยแก้เหงา เพราะหมอกนั้นเป็นคนในพื้นที่คงจะมีอะไรให้คุยเยอะแยะไปหมด เสี่ยธง นี่หมอก แล้วโป่งดินดำที่ว่ามีแค่กวางป่ากับกระทิงเหรอ หมอก แล้วแต่ว่าสัตว์ฝั่งทางสปป.ลาวจะข้ามมาหรือเปล่าครับ ในบางครั้งก็มีช้างป่าหลงมา บางครั้งก็มีพวกเมยหรือควายป่า ตรงนั้นเป็นโป่งใหญ่ มีสัตว์ลงทั้งกลางวันและกลางคืน พวกสัตว์มันจะข้ามไปข้ามมา เพราะป่าที่เรากำลังเดินอยู่นี้ ติดกับเทือกเขาหลวงพระบางครับ เสี่ยธง นายนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะหมอก ค่อนข้างรู้เอาการเลย กับข้าวมื้อนี้ ช่างเหมาะเป็นกับแกล้มพอดีเลยนะ หมอก เสี่ยอย่าดื่มเยอะนะครับ ป่านี้มีอะไรให้เราแปลกใจได้ตลอดเวลา เสี่ยธง ได้ได้ได้ ฉันเข้าใจละ อีกสักกึบสองกึบ ฉันก็พอแล้วล่ะ เมื่อกินข้าวแล้วคุยกันจีปาถะไป ท้องฟ้าและบรรยากาศรอบกายก็มืดมิด มีเพียงแสงหิ่งห้อยและดาวบนท้องฟ้าที่กำลังส่องสว่างอยู่ ด้วยค่ำคืนมาเยือน เสียงหมาจิ้งจอกหรือชาวบ้านแถบนี้เรียกกันว่าหมาจอกวอ ซึ่งก็ได้ตั้งชื่อตามเสียงร้องของมันที่ได้ร้องว่า จอกวอจอกวอ ก็พากันออกล่าเหยื่อจำพวกหนูกระต่ายจำพวกสัตว์ขนาดเล็ก หรือบางครั้งถ้าอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ก็มีรวมกันล่าหมูป่าล่าเก้งบ้าง กวี อุ้ย เสียงแบบนี้ชวนให้หวีดหวิวพิกลหน้าธง เสี่ยธง เป็นธรรมดา อยู่ป่ากับความเงียบ พอมีเสียงแบบนี้ดังขึ้น มันก็เลยดูวังเวงนะ ในระหว่างที่สองอาหลานคุยกันอยู่ ก็เกิดมีเสียงร้องดังขึ้นเป็นจังหวะ เป็นเสียงที่ไม่ได้อยู่ในจุดเดียว เป็นเสียงที่ดังไปเรื่อยๆ เสี่ยธง ฉันเดาว่านี่คงจะเป็นเสียงเก้งร้องสินะ ถูกไหมหมอก หมอก ใช่แล้วครับ มันร้องไปด้วย วิ่งไปด้วย สงสัยจะได้กลิ่นฝูงหมาป่าจ๊อกวอพวกนั้นนะครับ เพราะถ้ามันตื่นควันไฟ มันจะร้องอยู่กับที่ครับ เป็นอุปนิสัยของมันเพื่อเตือนภัยสัตว์อื่น และเก้งที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่มันอยู่ว่ามีอันตรายครับ แต่ในบางครั้งก็ร้องหาคู่ ร้องไปเดินไปไม่วิ่งครับ บางครั้งก็ร้องอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานๆ แต่ส่วนมากถ้าร้องลักษณะแบบนี้ น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวครับ ด้วยเพราะมันร้องหาคู่ มันเลยร้องเป็นเวลานาน มันจึงถูกสัตว์นักล่าคาบไปกินบ่อยครั้ง เพราะตอนมันร้องนานๆ จะทำให้หูมันอื้อ ไม่ได้ยินความเคลื่อนไหวรอบข้าง มันจึงไม่ค่อยระวังตัว ทำให้มันตกเป็นเป้าโจมตีของสัตว์นักล่าง่าย แม้กระทั่งคน ถ้าจะล่าเก้ง ในช่วงฤดูหนาวนี้จะล่าง่ายครับ เพราะมันชอบร้องหาคู่บ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงหัวค่ำประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม มันร้องดีนะครับ เสี่ยธง นายนี่มีความรู้เรื่องสัตว์ป่าเป็นอย่างดีเลยนะหมอก หมอก ผมติดตามพ่อล่าสัตว์มาตั้งแต่เด็กจนโต จนพ่อแม่ผมเสีย จนมาเป็นพรานเอง ในเมื่อเราจะล่าสัตว์ชนิดไหน ก็ต้องรู้จักนิสัยท่าทาง การอยู่การกินมันก่อนนะครับ เราถึงจะประสบผลสำเร็จในการล่าครับเสี่ย เสี่ยธง แล้วกวางล่ะ เห็นลักษณะมันตัวคล้ายกัน แต่แค่ตัวใหญ่กว่า ลักษณะนิสัยคงจะคล้ายกัน ใช่ไหมหมอก หมอกได้ตอบกลับไป มีบางอย่างที่คล้ายครับ แต่บางอย่างก็ไปคนละแบบเลยครับ อย่างเก้งจะชอบกินพวกลูกไม้ และบางครั้งก็กินเปลือกไม้อ่อน ไม่ชอบกินยอดหญ้า แต่กวางนั้นจะชอบกินยอดหญ้าอ่อนมากกว่าลูกไม้ และทนหิวน้ำได้มากกว่าเก้ง ซึ่งเก้งจะไม่ค่อยถึกทนเรื่องน้ำครับ เสี่ยธง ฟังไว้กวี ต่อไป เราจะได้จับทางสัตว์ถูก กวี ถึงไม่มีใครมาบอก ผมก็รู้ครับอา แค่นิสัยสัตว์ กวีได้ทำท่าทีไม่พอใจ ที่อาของตน ยกยอปอปั้น คนอื่นมากกว่าตน จึงมีท่าทีที่ขุ่นเคืองออกไป หมอก เมื่อเห็นสถานการณ์แบบนั้น จึงตัดบทกับเสี่ยธงไป ผมว่าพักกันเถอะครับ พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่ออีกไกล เรื่องดูความปลอดภัยในแคมป์ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ แต่ละคน จึงหามุมของใครของมัน เพื่อจะพักผ่อนเอาแรงในค่ำคืนนี้ หมอกหลับๆตื่นๆ เพื่อคอยตรวจตาอยู่ตลอดเวลา และค่ำคืนนี้ ก็ได้ผ่านไปได้โดยดี โดยไม่มีอะไรเข้ามาคอยรบกวน จนเวลานั้นได้เริ่มขยับมา ทีละนิด ทีละนิด จนบรรยากาศช่วงเช้าได้เข้ามาเยือน เสียงนกแซ่งแซว เสียงกระรอกร้องทักทายกัน ก็ได้ดังขึ้น ทำให้ทุกคนตื่นมาเก็บของ เอาหม้อสนาม มาหุงข้าวต้มน้ำชงกาแฟ และเอาเนื้อหมูป่าลมควันมาอุ่นไฟกินรองท้อง เตรียมตัวออกเดินทางมุ่งสู่โป่งดินดำ ซึ่งระยะทางยังคงไปอีกไกล และลำบากตลอดเส้นทาง เมื่อเก็บของสัมภาระจนหมดแล้ว หมอกจึงพากลุ่มเสี่ยธงเดินทางต่อ เส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไป ทำให้เดินลำบากในเขตป่าดงดิบเช่นนี้ กลุ่มปาล์มใบพัด และหนามเล็บแมวขึ้นติดกันอยู่เป็นจำนวนมาก แม้จะเดินตามทางด่านสัตว์ แต่ก็ยังเดินลำบากพอสมควร ในบางจุด ก็ต้องดึงมีดที่คาดอยู่เอวออกมาถากถางเส้นทาง แม้ว่าเส้นทางไปนั้นจะเต็มไปด้วยความลำบาก แต่เสี่ยธง ก็ไม่ปริปากบ่นออกมาแม้แต่สักคำเดียว และยังคอยห้ามกวีผู้เป็นหลานชาย ไม่ให้พูดเพ้อเจ้อในป่าอยู่ตลอด หมอก ได้พาเดินตัดเลาะป่าดงดิบรกทึบ ในชื่อห้วยน้ำดก จนมาถึงป่าหญ้าคา เป็นป่าหญ้าคา ที่ขึ้นไม่สูงนัก แต่กลับกว้างขวางจนทำให้เดินลำบาก ทั้งห้ายังคงลุยผ่านป่าหญ้าคาและลุยอยู่สักพักใหญ่ๆ ก็ได้พ้นออกจากเขตป่าหญ้าคาเข้าสู่ป่าไผ่หลากหลายชนิด แต่ก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ เดินไปไม่นานนัก ก็พบเข้ากับป่าสนเขาหรือชาวบ้านแถบนั้นเรียกกันว่าต้นเกี้ย ที่นิยมเอาไว้จุดไฟหรือก่อไฟหุงหาอาหาร เพราะมีน้ำมันอยู่ในเนื้อไม้ จึงทำให้จุดไฟง่าย เดินทางกันจนลืมหิว เพราะมัวแต่ลุยป่าหญ้าคา จึงไม่มีเวลากินข้าวเที่ยงกัน หมอก พักกินข้าวก่อนเถอะครับ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอาครับ หมอก ได้เอาข้าววางบนใบไม้ฉีกเนื้อแห้งรวมควันใส่ลงไป แล้วจึงไปวางบนก้อนหินจากนั้น จึงบ่นพึมพำกล่าวคำถวายข้าวตามภาษาชาวบ้านป่าเพื่อเป็นการให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาป่า ทั้งห้าคนต่างพากันพักเหนื่อยนั่งกินข้าวกัน ดื่มน้ำดับกระหายร้อนอยู่พักใหญ่ๆ หมอกก็ได้พาทุกคนเดินขึ้นสันดอยที่เต็มไปด้วยต้นสนเขาโป่งเป้ง และก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ประปราย หมอก ตรงนี้เดินง่ายหน่อยนะครับที่นี่ เส้นทางค่อนข้างโล่งละ นี่ดีเป็นหน้าฝนนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งเจอหญ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเข้าไป ต้องเดินไปหยุดไปเพื่อเอามันออกจากขากางเกง ปักเจ็บๆคันๆเลยนะครับ นี่ถ้าหน้าแล้งมันจะชูก้าน กันเต็มไปหมดเลยครับ ตรงปลายจะแหลมคม ปักทะลุเสื้อผ้า พอเข้าหน้าฝนเมื่อโดนน้ำฝนมันก็จะบิดตัวกัน และหล่นลงเต็มพื้นไปหมดเพื่อขยายพันธุ์ต่อครับ ตอนนี้มันหล่นจนจะหมดแล้ว มันเลยยุบไปครับ เหลือมีไม่มากเท่าไหร่ ไปต่อกันเถอะครับ ใกล้จะค่ำแล้วเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเองครับ รีบเดินให้พ้นตรงนี้ไป แล้วจะไปเจอตาน้ำเล็กๆเป็นชำนะครับ เราจะพักกันตรงนั้น เมื่อหมอกได้พูดจบแต่ละคนก็ต่างเร่งฝีเท้าเดินตามหมอกไป เพื่อให้ถึงชำน้ำที่ว่า ก่อนที่จะมืด ถ้ามืดแล้วจะทำให้การตั้งแคมป์นั้นมันลำบากกว่าตอนสว่างทั้งการมองเห็นและการระมัดระวังตัว ทั้งห้าต่างก็เร่งฝีเท้าจนในที่สุด ก็ได้มาถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างสันเขา ที่ทั้งห้าเดินไต่มา กับสันเขาลูกใหญ่สูงตระหง่า ระหว่างรอยต่อของสันเขาสองลูกนี้มีร่องลึก และมีตาน้ำไหลออกจากกอไผ่บงมารวมกันเป็นหนอง ก่อนที่จะไหลตัดล่องกิ่วเขาที่ต่อกันลงต่ำไปเรื่อยๆ เพื่อเข้าสู่ลำห้วยใหญ่ หมอกถึงแล้วครับ ชำกิ่วขาด เวลาพรานทั้งหลายเข้ามาป่านี้เขาก็จะมาแวะพักที่นี่กัน เพราะมีน้ำไหลรินๆอยู่ตลอด ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ไหลไม่ขาด แต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง ก็จะค่อนรวมตัวเป็นหนองเล็กๆตรงหัวชำ พอให้ใช้หุงหาอาหารได้ เราพักกันตรงข้างกิ่วนี่แหละครับ ไม่พักตรงชำมันใกล้เกินไปเดี๋ยวสัตว์ลงกินน้ำมันจะตื่นเราเอา และถ้าสัตว์ร้ายลงมากินน้ำตอนกลางคืนเราจะไม่ได้นอนดีเอา เดี๋ยวผมจะตัดกระบอกไม้ไผ่และให้ผมจุกและดันไปตักน้ำมาใช้เอาครับ เสี่ยธง ดีเลยพักตรงนี้ กำแพงดินตะพักนี่เหมาะเลยทีเดียว กันลมยอดเขาช่วงดึกๆได้ดี เอาตามนี้แหละ ไม่ต้องกางเต็นท์ให้ฉันกับกวีนะ เดี๋ยวฉันกับกวีจะจัดการกันเอง มันได้บรรยากาศดี เมื่อคุยกันเสร็จก็พากันแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน เสี่ยธง ถึงแม้จะเป็นผู้จ้างแต่ก็ไม่ได้เอาเปรียบลูกน้องแต่อย่างไร ยังคงช่วยตัดกิ่งไม้หาฟืนมาก่อไฟ ไม่นานนัก แคมป์หรือปางพักก็ถูกจัดแจงจนเสร็จเรียบร้อย หมอกจุกและดัน ก็ได้ไปตักน้ำมาใช้และเริ่มทำอาหารกันในช่วงบรรยากาศสลัวๆใกล้ค่ำ เมนูก็เป็นเมนูเดิมๆไม่พ้นหลามเนื้อหมูป่าแห้ง ที่นั่งห้างใกล้หมู่บ้านรอบก่อน ทุกคนก็ต่างใช้เวลาไปกับการหุงหาอาหาร และเอาอาหารใส่ท้องในช่วงหัวค่ำจนอิ่ม จากนั้นจึงหามุมของใครของมันพักผ่อนตามปกติ ตอนนี้ ก็เข้ามาคืนที่สองแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งทาง เสี่ยธง อีกนานไหมกว่าจะถึงโป่งดินดำหมอก หมอกได้ตอบกับเสี่ยธงไป อย่างเร็ว ก็วันครึ่ง อย่างช้า ก็2 วันเต็มครับ พรุ่งนี้ เราต้องขึ้นเขาลูกนี้ไป เห็นไหมครับว่ามันสูงแค่ไหน ขึ้นจนสุดแล้วก็ลงต่อไปยังอีกฟาก นั่นแหละครับถึงจะใกล้แล้ว กวี แล้วสันดอยนี้มีชื่อไหม หมอกได้ตอบกับกวีไป อ๋อชาวบ้านเรียกดอยจำก่อนะครับ ถ้าขึ้นไปอีกหน่อยจะมีต้นก่อหนามเต็มดอยเลยครับ ชาวบ้านเลยเรียกดอยจำก่อครับ ลูกเล็กๆด้านในเปลือกหนามเอามาหมกไฟอร่อยเหมือนเกาลัดเลยนะครับ เสี่ยธง ฉันเคยกินอยู่อร่อยดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผ่านไปแวะเก็บด้วย หมอก ไม่รู้ว่าจะเหลือพวกสัตว์ฟันแทะหรือเปล่านะครับ พอเปลือกเน่าพวกมันก็จะมาแทะกินกันจนหมดแล้วครับ เสี่ยธง ไม่เป็นไร มีก็เอาไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ฉันว่าตอนนี้ เอนหลังเอาแรงไว้ปีนเขาลูกนี้ในวันพรุ่งนี้ซะหน่อยดีกว่า พวกนายก็พักกันได้แล้ว เมื่อสนทนากันจีปะถะกันจบไปแล้ว ก็ต่างหามุมพักผ่อนกัน เช่นตามเคย เวลาที่หวีดหวิวของความมืด เมื่อเริ่มดึกก็เริ่มมีเสียงฝีเท้าสัตว์หลากหลายชนิดลงมาหากินน้ำ จุก เสี่ยครับเสี่ยครับ หลับหรือยังครับ เสียงอะไรบางอย่าง ดังอยู่ตรงชำน้ำนั้น เสี่ยธง ยัง ฉันยังไม่หลับ เมื่อตอบจุกไปแล้ว จึงลุกออกจากเต็นท์มา ยืนฟังเสียงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินไปหาหมอก ผู้กำลังนั่งอยู่ข้างกองไฟ เสี่ยธง หมอก นายได้ยินเสียงอะไรไหม ดังอยู่ทางชำน้ำ หมอก อ๋อ น่าจะเป็นเสียงอีเห็นอมนะครับ เสียงลักษณะคล้ายแมวกัดกันบ้าง บางทีก็เหมือนนกเขาเปล้าร้อง แต่มันดันร้องตอนกลางคืน แต่ปกติมันจะร้องแบบนี้ในช่วงใกล้หน้าหนาวหรือหน้าหนาวเลย แต่ก็เป็นไปได้มากที่จะเป็นเสียงของมัน เพราะช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้ว มันอาจกำลังเริ่มหาคู่เป็นได้ครับ ถ้าได้สักตัวย่างเกลือ เนื้อมันนุ่มและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นคล้ายดอกแดง เสี่ยธง พูดมาแบบนี้ ฉันก็อยากจะลองแล้วสิ ไปส่องดูกันไหมหมอก หมอกได้ตอบกับเสี่ยธงไป ถ้าเสี่ยต้องการก็ได้หมดครับ ว่าแล้วหมอกจึงพาเสี่ยธงส่องไฟไปดูตรงต้นทางของเสียง โดยเอาลูกซอง5 นัดของจุกไปแทน ส่วนซาโก้ ปืนประจำกายของเสี่ยธงจึงวางไว้ในเต็นท์ หมอกได้เดินนำเสี่ยธงไปยังเสียงร้องนั้น จนในที่สุด หมอกก็ชี้มือไปทางกอไผ่ที่อยู่ข้างชำ แล้วเดินมาอยู่ด้านข้างเสี่ยธง หมอก เสี่ยเห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางกอไผ่ ลองกดไฟฉายไปดูครับ จะเห็นประกายตาตอบแสงไฟฉายอยู่ เสี่ยธงไม่ได้พูดอะไรตอบมา มีเพียงพยักหน้าก็เท่านั้น แล้วจึงกวดไฟฉายไปตามที่หมอกได้ชี้ไป ไม่นานเสี่ยธงก็ยกปืนลูกซอง5 นัดขึ้นประทับบ่า เล็งไปยังประกายตาที่ตอบแสงไฟนั้น แล้วจึงปลดเซฟ ไม่นานก็ได้เหนี่ยวไกออกไปด้วยกระสุนชนิด70 เสียงปืนก้องกังวานป่า พร้อมเสียงดังตุ๊บอยู่เบื้องหน้า เมื่อขัดปอกเรียบร้อยแล้ว จึงเดินเข้าไปดู แล้วก็เป็นอย่างที่หมอกพูด เป็นอีเห็นอ้มราวๆ4 กิโลกรัมนอนอยู่บนพื้น หมอกจึงหยิบขึ้นมา แล้วหิ้วเดินกลับไปยังปางพักกับเสี่ยธง ต้องขอจบตอนที่4ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในนั่งห้างโป่งดินดำตอนที่5ผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ทำ เพราะต้องยุ่งอยู่กับงานประจำ เพราะรายได้ส่วนมาก ก็ได้จากงานประจำ พอว่างทีถึงจะได้มาทำเรื่องเล่า ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตามด้วยครับ ที่ล่าช้าไปหน่อย ต้องขออภัยเป็นอย่างมากด้วยนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ